สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะพามาชมหัวรถจักรไอน้ำ C ห้าหก นะครับซึ่งเป็นหัวรถจักรไอน้ำระบบดั้งเดิมนะครับที่ใช้ฟืนเนี่ยเป็นเชื้อเพลิง ตอนนี้ก็จอดอยู่ที่สถานีรถไฟกาญจนบุรีนะครับทั้งสองคันมีหมายเลขเจ็ดหนึ่งสามนะครับแล้วก็เจ็ดหนึ่งห้า ก็มาจอดนะครับเพื่อเตรียมแสดงในงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งทุกปีเนี่ยก็ใช้หัวรถจักรไอน้ำนะครับในการเข้าฉากแสดงด้วย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงกว่าๆนะครับก็ทำการจุดเตา สังเกตได้ว่าตอนนี้ก็มีควันขึ้นมานะครับ ที่รถจักรหมายเลขเจ็ดหนึ่งสาม ส่วนเจ็ดหนึ่งห้าก็จอดอยู่ด้านข้างนะครับไม่ได้จุดเตาอะไร ก็เดี๋ยวมาชมความสวยงามนะครับของรถจักรไอน้ำ C ห้าหก กัน สำหรับรถจักรไอน้ำ C ห้าหก นะครับปัจจุบันที่ยังเหลือใช้การได้เนี่ยก็มีสองคันนะครับมีหมายเลขเจ็ดหนึ่งสามแล้วก็เจ็ดหนึ่งห้า ซึ่งโดยปกตินะครับก็จะจอดอยู่ที่โรงรถจักรธนบุรี ก็มาชมบริเวณด้านข้างนะครับ ก็มีการโยนฟืนเรียบร้อยนะครับมีควันขึ้น สังเกตด้านท้ายนะครับก็มีรถบรรทุกฟืนซึ่งฟืนนะครับก็คือไม้หมอนเก่า ด้านข้างตัวรถนะครับก็จะมีแผ่นป้ายข้อมูลบอกอยู่อันนี้เป็นรถจักรไอน้ำหมายเลขเจ็ดหนึ่งสามนะครับแบบล้อสองหกศูนย์ นี่นะครับก็ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ใช้การระหว่างปีสองสี่เจ็ดแปดถึงสองห้าสองห้า ตอนนี้ก็จะมีรถนำเที่ยวนะครับขบวนเก้าหนึ่งศูนย์ น้ำตกกรุงเทพเข้าเทียบในชานสองนะครับ สำหรับขบวนนี้นะครับก็จะจอดส่งนักท่องเที่ยวให้ไปเที่ยวที่เมืองกาญนะครับแล้วเดี๋ยวก็ น่าจะออกประมาณสัก ห้าโมงนะครับผม วันนี้มีคีห้านะครับมาแจมด้วย นี่นะครับถือได้ว่าเป็นวัน รวมพลรถญี่ปุ่นเลย <laughs> ทั้ง นี่นะครับ ดีเซลรานะครับคีฮะแล้วก็ C ห้าหก มาชมในส่วนของริ้วขบวนนะครับสำหรับริ้วขบวนเนี่ยก็จะมีตู้บตยนะครับหรือโบกี้ตู้ใหญ่จำนวนสามตู้ อันนี้นะครับ ก็ให้บรรยากาศที่ดูย้อนยุคดีนะดูคลาสสิก รถบตยนะครับแล้วก็ด้านท้ายนะครับก็จะเป็นรถพอหอนะครับจำนวนสองคัน นี่นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย คุณปู่ จี อี เค สี่ศูนย์สี่สี่ สำหรับคุณปู่นี่นะครับเขาก็จะทำหน้าที่ลากริ้วขบวนเนี่ยไปที่สะพานข้ามแม่น้ำแควเพื่อทำการแสดงในช่วงกลางคืน นี่บรรยากาศยามเย็นนะครับที่สถานีรถไฟกาญจนบุรี แต่ตอนนี้บริเวณหน้ารถนะครับก็มีผู้คนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก ทั้งถ่ายรูปนะครับแล้วก็ถ่ายคลิป นี่นะครับนะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับบรรยากาศแบบนี้ที่นำรถจักรไอน้ำ นี่นะครับที่ยังใช้ระบบฟืนเนี่ยมาแสดงโชว์ ก็เป็นอะไรที่หาชมได้ยากนะครับในปัจจุบัน แต่ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศไปพลางๆก่อนนะครับในระหว่างที่เรารอ ตอนนี้นะครับก็จะมีรถโดยสารนะครับขบวนสองห้าเก้า ธนบุรีน้ำตกเข้ามาจอด เสียงลั่นมาแต่ไกลนะครับคุณปู่ สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับ มาชมการโยนฟืนนะครับผมที่บริเวณห้องขับ ตอนนี้ก็สังเกตว่ามีไอน้ำนะครับพ่นมาจากบริเวณด้านล่างห้องขับ นี่นะครับ ก็เป็นรถจักรไอน้ำสองคันสุดท้ายนะครับที่ใช้ระบบดั้งเดิมใช้ระบบฟืน C ห้าหก นะครับหมายเลขเจ็ดหนึ่งสามและเจ็ดหนึ่งห้า ก็ใช้ฟืนนะครับในการเป็นเชื้อเพลิงแล้วก็ ใช้ไอน้ำเนี่ยในการขับเคลื่อน เป็นอะไรที่ดูคลาสสิกดีนะครับ ตอนนี้ก็ทำการ ทดสอบเดินรถนะครับ
เอาห้องเย็นไปด้วยได้ไหม ห้องเย็นสบายสบาย ใช่นี่เห็นยังเห็นขบวนคันนี้ยัง
ก็ทำการทดสอบเดินรถในย่านสถานีก่อนนะครับก่อนที่จะไปทำการแสดงจริง ที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว
ไม่แปลก เนี่ย แปลกแม่ เครื่องพังเหรอ
ใครได้ฟังเสียงหวีดของคุณทวดนะครับจะรับรู้ถึงความสนั่น หลังจากที่ทดสอบเดินหน้านะครับ ตอนนี้ก็จะทดสอบถอยหลัง กลับเข้ามาที่เดิมนะครับ
เสียงมันดังไง
ก็ทำการถอยกลับมาที่เดิมนะครับผม
ไปไปโลกเดี๋ยวนะเป็นไปรับ คุณป๊อป อะไรนะ ไปด้วย
ก็จะมีการปล่อยไอน้ำนะครับออกมาเป็นระยะระยะ ถือได้ว่าเป็นภาพที่สวยงามนะครับแล้วก็คลาสสิกมาก หลังจากที่ทดสอบเดินรถจักรไอน้ำในย่านสถานีนะครับ ก็มีการเติมน้ำอีกรอบหนึ่งนี่นะครับสังเกตบริเวณรถลำเลียงนะครับก็โยงสายยางมา เดี๋ยวคงจะมีเดินอีกรอบนะครับแล้วก็ไปสะพานข้ามแม่น้ำแคว ตอนนี้นะครับ ห้าโมงห้าสิบนาทีนะครับก็จะมีขบวนพิเศษเข้าเทียบในชานชาลาที่หนึ่ง ขบวน เก้าแปดสาม นะครับเป็นขบวนเหมาของชมรมคนรักรถดีเซลรางทีมนั่งรถไฟสายแข็ง วันนี้เขาก็ไปเที่ยวสุพรรณกันนะครับแล้วก็มาเมืองกาญต่อไปเที่ยวงานสะพานข้ามแม่น้ำแคว สำหรับขบวน เก้าแปดสาม นะครับก็จะเป็นดีเซลรางแดวู ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งภาพหายากนะครับแดวูมาสายกาญจนบุรีเนี่ย ขบวน สี่แปดหก นะครับ น้ำตกกาญจนบุรี เข้าชั้นสอง
ลุงแล่มทำอีกแล้วจ้า
นะต้องมาเก็บภาพไว้สักหน่อยนะครับวันนี้ย่านสถานีกาญจนบุรีก็มีความคึกคักเป็นพิเศษนะทั้งคีฮะนะครับแล้วก็รถท้องถิ่นแล้วก็ขบวนพิเศษนะครับของชมรมคนรักรถดีเซลราง นี่นะครับ ตอนนี้ก็ลงมาถ่ายรูปกันนะครับกับคุณทวด แล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปเที่ยวสะพานข้ามแม่น้ำแควกันต่อ นี่นะครับ ต้องบันทึกไว้อีกหนึ่งวันเลยนะที่มีความพิเศษ ตอนนี้นะครับเวลา หกโมงสิบนาทีนะครับก็ได้เวลาที่สถานีนะครับปล่อยขบวน เก้าแปดสาม ขบวนพิเศษชมรมคนรักรถดีเซลรางนะครับทีมนั่งรถไฟสายแข็ง เขาจะไปส่งผู้โดยสารนะครับที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว แล้วก็จะเที่ยวงานนะครับแล้วก็ชมการแสดง กว่าจะกลับกรุงเทพก็คงดึกใช้ได้นะครับ <laughs> ทักทายกันนะครับ ทักทายกันนะครับทวดกับแดวู พี่แบงค์สุรเสียงนะครับทำขบวน <laughs> ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็เที่ยวให้สนุกนะครับ ชมรมคนรักและรถดีเซลรางเนี่ยผมก็มีโอกาสร่วมทริปกับเขาบ่อย เดี๋ยวปลายปีก็เจอกันอีกนะครับ ตอนนี้ทางด้านท้ายขบวนนะครับคุณปู่ สี่ศูนย์สี่สี่ ก็กำลังเข้าต่อขบวน เท่าที่ทราบมานะครับประมาณหกโมงครึ่งเนี่ยก็จะลากไปสะพานข้ามแม่น้ำแคว นี่นะครับชมบรรยากาศในช่วงค่ำๆนะฮะ กับริ้วขบวน ขบวนพิเศษนะครับแสดงโชว์ ในงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแคว แต่ตอนนี้ก็มาชมบรรยากาศของคุณทวดในช่วงค่ำๆนะครับ ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มโพเพ แล้วก็เห็นไอน้ำอย่างชัดเจนนะครับรวมถึงแสงไฟในห้องขับ แล้วก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง อันนี้นะครับยิ่งกลางคืนภาพยิ่งสวย สำหรับรถจักรที่จะไปแสดงในวันนี้นะครับก็คงจะเป็นหมายเลขเจ็ดหนึ่งสาม ส่วนเจ็ดหนึ่งห้านะครับก็คงจะจอดพัก ทราบมาว่าเดี๋ยวจะออกจากสถานีกาญจนบุรีเนี่ยในเวลาหกโมงครึ่ง ตอนนี้ก็หกโมงยี่สิบแล้ว ตอนนี้ริ้วขบวนนะครับ แดวู น่าจะเข้ามาจอดนะครับที่สถานีกาญจนบุรี หลังจากที่ส่งผู้โดยสารชมรมคนรักรถดีเซลรางทีมนั่งรถไฟสายแข็งเสร็จเรียบร้อย มีจำนวนสองตู้นะครับเป็นขบวนสั้นๆ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับที่คุณทวดจะเดินทางไปสะพานข้ามแม่น้ำแคว คุณปู่ลากไปนะครับ ควันขโมงเลยนะครับผมในยามค่ำคืน ก็เป็นบรรยากาศที่สุดคลาสสิกนะครับ วันนี้ก็มาเก็บให้ชมกัน เป็นบรรยากาศของรถจักรไอน้ำ เดิมๆเลยนะครับที่ใช้ฟืน ก็ได้เห็นขั้นตอนตั้งแต่จุดเตานะครับแล้วก็โยนฟืนจนถึงทดสอบเดินรถ เดี๋ยวปีหน้านะครับถ้ามีโอกาสผมจะมา เที่ยวงานสะพานนะครับหาที่พักแล้วก็ถ่ายในช่วงที่ C ห้าหก เนี่ยวิ่งแสดง สำหรับคลิปในวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ